สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งการติดตามด้วยนะคะ การประกันราคาอ้อย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทต่อตันนะคะ โดย สาม สมาคมโรงงานน้ำตาลทราย ได้แจ้งอย่างเป็นทางการ ให้กับสมาคมชาวไร่อ้อย และพี่น้องชาวไร่อ้อย เป็นการประกันราคาอ้อยที่ทำอย่างต่อเนื่อง จากปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สถานการณ์ราคาน้ำตาลในตลาดโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ สาเหตุจากการความต้องการน้ำตาลในประเทศและต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยสัดส่วนน้ำตาลจากผู้ส่งออกรายใหญ่ บราซิล ไทย ออสเตรเลีย โดยรวมจะมีแนวโน้มคงที่หรืออาจลดลงนะคะ การประกันราคาปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอัตราขั้นต่ำ ราคาจริงสูงกว่า หนึ่งพัน บาท และสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันค่ะ เมื่อราคาน้ำตาลสูงขึ้น ในทางกลับกัน หากราคาน้ำตาลลดลง ก็ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อย มั่นใจได้ว่าค่าอ้อยจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อตันค่ะ สำหรับค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่ผ่านมานะคะ ปิดรอบคำนวณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คาดว่าจะเกิน หนึ่งพัน บาทต่อตันค่ะ และอาจมีบางเขตได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน โดยยังไม่รวมค่าความหวานส่วนเกิน สิบ ซี ซี เอส อีก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส นะคะ การรับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสิทธิ์ของชาวไร่อ้อย โดยจะมีราชกิจจานุเบกษาแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ในทางปฏิบัติทางสอน จะมีหนังสือแจ้งให้โรงงานน้ำตาลจ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ